Nagori Zakura 懐かしい通学路、久しぶり Hello again あの日初めて恋した君が横にいる。大人になんてなるか、子供じみたこと言ってたっけ。制服着ていない僕たちは何者だ。Nagori Zakura がくれくる。何を見てもすべて何かを思い出す。風に揺れ花びら、青春はあっという間に散る。好きだった君のこと今でも。ทุกคนชอบเพลงนี้ไหมหนูชอบเพลงนี้มาก แล้วคือมี member แบบหลายคนมากๆที่ชอบเพลงนี้ หนูรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบมันเป็น beat แบบจังหวะที่กลางๆแบบไม่ได้เร็วมากและไม่ได้ช้าเกินไป คือมันแบบกลางๆแล้วแบบฟังเพลิน แล้วก็สดใสอะนั่นแหละ น่าจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนชอบนะ แล้วหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย คนรู้ไหมหนูฟังเพลงนี้ครั้งแรกตอนที่เพื่อนบอก คือตอนนั้น Perf ยังไม่ออกเลยออกมาแต่เพลงที่เป็น digital release ใช่ไหมคะ แล้วก็คือเพื่อนบอกว่าฟังหรือยังแบบรู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะกับสาวน้อย แล้วสาวน้อยก็แบบอุ้ยจริงเหรอก็เลยฟัง แต่ว่าตอนที่แบบฟังครั้งแรกก็แบบรู้สึกว่าเพลงจบเร็วจัง <laughs> แบบเพลงมันสั้นอะแบบเอ้าทำไมเพลงจบแล้ว เพราะว่าอยากฟังต่อ แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจังหวะมันแบบกลางๆ หมายถึงว่ากลางๆอะไม่ได้สนุกสนุกแล้วก็ไม่ได้ช้าแบบน่าเบื่อ แต่ว่ากลางๆอะไรเงี้ย แต่นึกถึงจิวารุเดย์นะแบบประมาณนั้นอะไม่รู้ทำไมเพราะที่เนื้อหาหรือเพราะทำนองอาจจะทั้งคู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็แบบรู้สึกว่ายังไม่ได้ชอบมาก แต่พอดู Perf แล้วชอบมากขึ้น เพราะว่าท่าเต้นมันน่ารักอะ Nagori Zakura 抜けてくる。何を見てもすべて何かを思い出す。風に揺れる花びら、青春はあっという間に散る。好きだった君のこと今でも。
แต่คือว่าวันนี้ใช่ปะเพื่อนอะ <laughs> เดินผ่านเพื่อนที่เดินอยู่ในงาน Intania Fest นี่แหละ แล้วเพื่อนก็ทักด้วยสีหน้าแบบว่า แกเป็นไงบ้างเออว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวฉันแบบดู Fellow Fellow เสร็จฉันจะกลับแล้ว เออ แกแบบจะกลับแล้วเหรออะไรอย่างงี้อ๋อใช่ใช่จะกลับแล้ว แกแบบเสียใจไหม อย่างงี้แล้วก็อ๋ออ๋อรู้แล้วว่าเรื่องอะไร แล้วก็แบบว่า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วไว้เจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแยกกันเพื่อนจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วคือแบบว่ารู้สึกแปลกๆคนนึงไหม อ่ะเราจะมาเล่า moment ตอนประกาศเซมเพื่อนถามซะตรงจุดเลยแล้วคือเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนคนที่แบบตามวงแบบมานานมากแบบน่ารักมากคือชีเป็นแบบ 48 lover ตัวจริงเพราะชีเนี่ยตามตั้งแต่ AKB ตั้งแต่ยังไม่มี BNK ในไทยคือแบบตัวจริงสุดๆเปิดใจหนูอ่ะไม่รู้ทำไมหนูเคยบอกทุกคนไหมว่าหนูรู้สึกว่าเวลาที่หนูจะตอนจะประกาศเซมอ่ะหนูจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างว่าตัวเองจะติดหรือจะติดไหมอะไรอย่างงี้ซึ่งครั้งที่แล้วอ่ะหนูก็เคยเล่าให้ทุกคนฟังไปใช่ป่ะว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูจะติดแบบมาสกะแล้วหนูก็ไม่ติดจริงๆตอนแบบ moment ที่จะประกาศหรือว่าก่อนที่จะประกาศแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราเหมือนน่าจะเดาๆกันอยู่แล้วว่าตอนงานนิปปอนฮาคุเนี่ยน่าจะประกาศเซมมาสักแบบเซมซิงเกิล20ใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้คือไม่รู้เลยตอน VTR ขึ้นอ่ะยังไม่รู้เลยว่านี่จะประกาศเซมอัลบั้ม6เพราะว่าตอนนั้นแบบ MV มันขึ้นมาใช่ไหมทุกคนแล้วก็เป็น MV ซิงเกิลเลือกตั้งอ่ะแล้วแบบตอนนั้นทุกคนรอบข้างก็บอกเฮ้ยจะ CE เหรอจะ CE แล้วเหรออะไรอย่างงี้ตอนนั้นก็หนูก็เทใจไปว่าเฮ้ยเขาจะ CE แน่เลยอะอะไรอย่างงี้ก็คิดว่าจะเป็น GE ได้เหมือนกันอะแต่ว่าไม่ใช่เป็นอัลบั้ม6เฉยเลยแล้วก็ช็อกค่ะทุกคนคือไม่ได้คิดมาว่าจะประกาศเซมแต่ว่า moment นั้นอะก็ไม่มีความรู้สึกที่จะกล้าคาดหวังว่าตัวเองจะติดงงปะมันไม่มีความรู้สึกอันนี้นึงอ่ะข้ามอันนี้ไปเรื่องนี้มันเป็น <laughs> อะไรที่เป็นแค่ความรู้สึกของหนูเฉยๆเนาะคือหนูไม่ได้นับแบบตอนประกาศมาอย่างเงี้ยก็แบบอ่ะเฮ้ยคนนี้ติดเอ้ยคนนี้ติดแล้วก็แบบเฮ้ยลุ้นๆแต่ก็ไม่ได้นับว่าผ่านไปกี่คนแล้วใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่า moment ที่ทำให้แบบเธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไป <laughs> คือ moment ที่ขึ้นมาว่า12เซมบัตสึบวกแบบจุดๆๆแบบ question mark แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่มีอีกแบบ10เป็นแบบ18เซมบัตสึใช่ป่ะ18แล้วมันก็แบบพอมันขึ้นมาอย่างนั้นอะ question mark แบบว่าแบบเอ้ยมีต่อไม่ได้มีเซมแค่12คนเป็น moment ที่แบบกรี๊ดขึ้นมาอีกรอบนึงแบบอ้ายเหมือนมีความหวังเป็นแบบ moment ที่ทำให้รู้สึกว่า <gasps> มีรอยยิ้มขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่กล้าคาดหวังอยู่ดีนะตอนนั้นก็ไม่กล้าคาดหวังแล้วก็ประกาศไปจนแบบขึ้นว่า first time เซมบัตสึอะก็แปลว่าไม่มีเราแล้วใช่ปะมันก็เกิดความรู้สึกที่แบบไม่ได้คิดว่าตัวเองจะรู้สึกแบบนี้มาก่อนเหมือนมัน <laughs> จุกในอก <laughs> แบบนิดนึงอะทุกคนแบบ แล้วก็เหมือนแบบเฮ้ยประเมินผลคือไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราแบบทำไม่เต็มที่ไปหรือเปล่านึกออกปะพอช่วงที่ผ่านมาหนูก็รู้สึกว่าหนูอะ happy กับการทำงานแล้วก็เต็มที่กับทุกๆงานอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็แบบเหมือนมันได้คำตอบอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่ได้อยากยอมรับมันนิดนึงว่า perf มันไม่ใช่ทุกอย่างหรือว่าแม้ถึงแม้ว่าเราจะทำเต็มที่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้สิ่งที่เรา คาดหวังแต่ว่าทุกๆอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรคือเราไม่สามารถควบคุมปัจจัยหลายๆอย่างได้เนาะทุกคนมันก็ไม่ได้อยากรู้สึกแย่ที่ผิดหวังอะเพราะว่าก็เข้าใจในบริบทแล้วก็เข้าใจระบบวงเราอะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะโกรธที่เราไม่ติดแต่ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่ไม่ได้โกรธนะที่แบบไม่ติดแล้วก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็โชคดีที่ไม่ใช่เพลงที่ตัวเองเดาไว้คือถ้าแบบเป็น <laughs> Everyday Kashusha เนี่ยจะเสียใจกว่านี้มากจะแบบร้องไห้ไป3วันแน่นอนแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็โชคดีที่แบบ เดาผิด <laughs> ขอบคุณที่เดาผิด <laughs> นั่นแหละทุกคนแต่หนูอ่ะก็ทบทวนกับตัวเองหลายอันนี้อยู่คือหนูรู้สึกว่าหนูย้ำคิดย้ำทำกับเรื่องนี้นานกว่าตอนที่ประกาศเซมครั้งที่แล้วเพราะว่ามันไม่ติดมา2ซิงเกิลด้วยละมั้งทุกคนมันก็เลยแบบ แล้วความรู้สึกในตอนที่ผ่านช่วงเวลาที่ทำงานหลายๆอย่างช่วงหลังๆมาพอเราแบบไม่ใช่เซมใช่ป่ะเราจะอยู่หลังๆหรือว่าก็เป็น feel ที่เราได้แบบ support เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆคนที่ติดเซมอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกสนุกไปอีกแบบนึงแต่ในใจเนี่ย <laughs> มันก็มีความรู้สึกที่อยากจะอยู่ข้างหน้าบ้างอะไรอย่างงี้งานเนี้ยคือสิ่งที่หนูแบบ ได้จากเพื่อนเยอะที่สุดหรือว่าจากเอาแค่จากเพื่อนตัวเองก่อนละกันที่เพื่อนที่มาดูอะไรเงี้ย ก็แบบจะบอกว่าพยายามถ่ายสาวแล้วแต่ว่าโดนบังหมดเลยแบบพยายามจะแบบถ่ายแล้วนะแต่ว่าได้แค่นี้จริงๆแล้วเพื่อนก็ส่งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกว่าดูทันดูแบบดูเพลงนี้ทันนะแต่ว่าโดนบังมิดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็เลยแบบบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรแบบหนูอยู่แบบซ้ายๆไปเองอะไรอย่างเงี้ยแบบค่อนไปทางข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันก็น่าจะเสียใจอันนี้มากกว่าที่แบบไม่ได้ อยู่ในจุดที่ทุกคนเห็นหนูได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าหนูก็แบบดีใจนะที่ตัวเองเสียใจ <laughs> หมายถึงว่าขยายความถ้าแบบไม่ได้รักวงแบบช่วงหลังๆอ่ะคือพอได้ทำอะไรเยอะขึ้นมันก็ผูกพันมากขึ้นใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็แบบ2 ปีแล้วที่เข้ามาในวงหนูก็รู้สึกว่าที่หนูแบบเสียใจมันก็เพราะว่ารักอ่ะก็เลยเสียใจถ้าไม่รักก็คงแบบไม่เสียใจใช่ไหมก็เลยแบบดีใจนะที่แบบที่เสียใจครั้งนี้แล้วได้รู้ว่าตัวเองแบบรัก BNK มากแค่ไหนนั่นแหละก็อย่างที่พิมพ์ไปในบอดแคสต์ว่าถึงหนูจะไม่ติดเซมหนูก็แบบจะ พยายามให้ทุกคนได้เห็นหนูเยอะๆเท่าที่ตัวหนูจะทำได้แบบคือหนูไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสที่เหมาะกับหนูเข้ามาตอนไหนแต่ว่าหนูก็รออยู่
อุ๊ย แต่ทุกคนติดตามรอดู Music Box ไว้ให้ดีๆนะ Music Box เห็นยังที่เขาโพสต์อ๋อโอ้ยอู้อ้าอ้า coming soon หรืออะไร <laughs> รอดูนะคะ Music Box ไม่ได้พูดอะไรออกไปนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.